สวัสดีครับ พบกับลุงตุ้ยช่อง PRATYA SHORTCUT กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสามก๊กในตอนที่เรียกได้ว่าตื่นเต้น เข้มข้น และชี้เป็นชี้ตายที่สุดตอนหนึ่ง หลังจากที่จิวยี่แห่งกังตัง พึงพ่ายแพ้ให้กับสติปัญญาของขงเบ้ง ในศึกชิงเมืองเกงจิ๋วไปหมาดๆความแค้นที่อัดแน่นอยู่ในอกทำให้เขาต้องคิดค้นแผนการที่แยบยลและอันตรายที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือ อุบายวิวาลวง หรือที่เรียกกันว่าแผนสาวงาม Honey Trap เพื่อล่อพญามังกรอย่างเล่าปี่ ให้เข้ามาติดกับดักถึงในถ้ำเสือด้วยนะครับ เรื่องราวในตอนที่ ห้าสิบเอ็ด จบลงตรงที่จิวยี่ส่งลีห้อมเป็นทูตเดินทางมายังเกงจิ๋วเพื่อแจ้งข่าวอันน่ายินดี หรือน่าสงสัยว่าซุนกวนต้องการยกน้องสาวแท้ๆ คือนางซุนฮูหยิน หรือซุนสางเสียง ให้แต่งงานกับเล่าปี่ เพื่อกระชับสัมพันธ์ไมตรี ทุกคนในเกงจิ๋วรู้ดีว่านี่คือกับดัก จิ๋วยี่ที่เพิ่งเสียหน้าและเสียเมืองไป จะยอมเกี่ยวดองกับศัตรูคู่แค้นได้ง่าย ๆ ได้อย่างไร เป้าหมายที่แท้จริงคือการล่อเล่าปี่ให้ข้ามฟากไปกังตัง แล้วจับตัวไว้เป็นประกัน เพื่อแลกกับเมืองเกงจิ๋วคืนมาทั้งหมด สถานการณ์ของเล่าปี่ในตอนนี้จึงเปรียบเสมือนการยืนอยู่บนทางสองแพร่ง ที่เลือกได้ยากเย็นเหลือเกิน หากปฏิเสธการแต่งงานก็เท่ากับเป็นการประกาศตัดสัมพันธ์กับกังตังอย่างเป็นทางการ และอาจต้องเผชิญศึกสองด้าน ทั้งจากโจโฉทางเหนือ และซุนกวนทางตะวันออก แต่หากตอบตกลงก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเอาชีวิตไปทิ้งในดินแดนของศัตรู นี่คือวิกฤตที่บีบคั้นหัวใจผู้นำอย่างเล่าปี่อย่างที่สุด และเป็นการเปิดฉากตอนที่ ห้าสิบสอง อย่างน่าติดตามครับ จากสรุปเนื้อเรื่องสามก๊ก สองพันสิบ ตอนที่ ห้าสิบสอง เปิดม่านเกมวิวาลวง โดยสรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง. การตัดสินใจของเล่าปี่ เมื่อผู้นำต้องเลือกระหว่างความกลัวกับความเชื่อใจ ในที่ประชุมของเกงจิ๋วเล่าปี่แสดงความกังวลอย่างชัดเจน เขาในวัยเกือบ ห้าสิบ ปี จะให้แต่งงานกับหญิงสาวคราวลูก แล้วยังต้องเดินทางไปแต่งถึงถิ่นศัตรู มันดูไม่สมเหตุสมผลและเสี่ยงเกินไป Guan Yu และเตียวหุยสองน้องร่วมสาบานก็คัดค้านผัวชนฟา เพราะสัญชาตญาณของนักรบบอกพวกเขาว่านี่คือกลลวงแน่นอน ในขณะที่ทุกคนมองเห็นแต่ความเสี่ยง คงเบ้งกลับมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ เขาแย้งขึ้นกลางที่ประชุมด้วยเหตุผลที่เฉียบคมว่า ในอันตรายย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ คงเบ้งวิเคราะห์ว่านี่คือโอกาสทองที่จะเปลี่ยนแผนร้ายของจิวยี่ ให้กลายเป็นคุณประโยชน์ฝ่ายเราให้ได้ เขายืนยันกับเล่าปี่ว่าตนมีแผนการที่จะทำให้เล่าปี่ได้ทั้งภรรยา และไม่เสียเมืองเกงจิ๋ว ขอเพียงแค่เล่าปี่เชื่อใจ และทำตามแผนที่เขาวางไว้ทุกอย่าง สอง. ถุงปัญญาของคงเบ้ง สุดยอดแผนบริหารความเสี่ยง ก่อนการเดินทาง คงเบ้งได้เรียกจูล่ง องครักษ์ผู้ภักดีที่จะติดตามเล่าปี่ไปด้วย เข้ามาพบเป็นการส่วนตัว เขายื่นถุงผ้าไหมสามใบให้ พร้อมกำชับอย่างปริศนาว่า ถุงใบที่หนึ่งให้เปิดเมื่อเดินทางไปถึงเมืองลำซิวใกล้เขตแดนกังตัง ถุงใบที่สองให้เปิดเมื่อถึงวันส่งตัวเจ้าสาว หรือเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คับขันที่สุด ถุงใบที่สามให้เปิดเมื่อต้องการเดินทางกลับเกงจิ๋ว นี่คือสุดยอดของการวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉิน คงเบ้งไม่เพียงแค่วางแผน A แต่เขามีแผน B C D รองรับไว้สำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เขาไม่ได้บอกแผนทั้งหมดให้ใครรู้ แต่ใช้วิธีควบคุมสถานการณ์ผ่านคำสั่งในถุงแต่ละใบ เป็นการป้องกันข่าวสารรั่วไหล และทำให้ศัตรูจับทางไม่ได้ สาม. ซุนกวนปะทะงกกกไทเมื่อแผนลวงเจอผู้คุมกฎตัวจริง ตัดภาพมาที่ฝั่งกังตัง ซุนกวนและจิวยี่กำลังยินดีที่แผนการดูเหมือนจะสำเร็จ แต่พวกเขาลืมคิดถึงบุคคลที่สำคัญที่สุด และมีอำนาจเหนือซุนกวนไปหนึ่งขั้น นั่นคือนางงกกกไทมารดาของซุนกวนนั่นเองครับ เมื่อนางงกกกไทได้ยินข่าวว่าซุนกวนจะเอาลูกสาวสุดที่รัก ไปเป็นเหยื่อล่อในเกมการเมือง ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และเรียกซุนกวนเข้าไปต่อว่าอย่างหนัก นางตำหนิว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของตระกูลซุน แต่ยังเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติ และโหดร้ายต่อผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ซุนกวนพยายามอธิบายเหตุผลเรื่องการชิงเกงจิ๋วคืน แต่นางงกกกไทผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและศักดิ์ศรีไม่ยอมรับฟังโดยสิ้นเชิง สถานการณ์กลับตาลปัตรเมื่อแผนการของจิวยี่ที่ควรจะเป็นความลับสุดยอด กลับต้องถูกเปิดเผยต่อหน้ามารดาผู้ทรงอำนาจทำให้ซุนกวนตกที่นั่งลำบากอย่างยิ่งนะครับ วิเคราะห์และถอดบทเรียนสู่โลกบริษัทและการใช้ชีวิตได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง. ภาวะผู้นำในวิกฤต trust versus fear ความไว้ใจปะทะความกลัว จากบทเรียนในวรรณคดีมันเห็นได้ชัดว่า การตัดสินใจของเล่าปี่คือตัวอย่างคลาสสิกของผู้นำที่เมื่อต้องเลือกระหว่างสัญชาตญาณความกลัวของตัวเอง กับการเชื่อมั่นในทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยกลัว แต่คือคนกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวโดยอาศัยความเชื่อใจในทีมงาน การปรับใช้ในธุรกิจ ในฐานะผู้บริหารหรือหัวหน้าทีม คุณจะเจอกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจในเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงเสมอ เช่น การลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ การเข้าตลาดที่ไม่คุ้นเคย หรือการปรับโครงสร้างองค์กร สัญชาตญาณของคุณอาจจะบอกให้เล่น safe แต่หากทีมงานผู้เชี่ยวชาญของคุณนำเสนอข้อมูลและแผนการที่รัดกุมแล้ว การเชื่อใจและมอบอำนาจให้พวกเขาลงมือทำคือสิ่งที่แยกผู้นำที่ดี กับผู้จัดการที่แค่คอยควบคุม ในการวางแผนเชิงกลยุทธ์ The Three Silk Pouch ก็เป็นการวางแผนซ้อนแผน คือถุงสามใบของขงเบ้ง จุดที่ขงเบ้งเก่งกว่าจิวยี่ เพราะเขาเปรียบตัวได้ดีกว่า เขาวิเคราะห์ทุกความเป็นไปได้ และวางแผนสำรองไว้เสมอ ในขณะเดียวกันเขาก็เข้าใจแรงจูงใจและจุดอ่อนของทั้งมิตรและศัตรูอย่างลึกซึ้ง ในโลกการทำงานคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนแบบนี้ คือคนที่ไม่ประมาท เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และเข้าใจว่าเพื่อนร่วมงาน เจ้านายหรือใคร ต้องการอะไรกันแน่ ในชีวิตครอบครัวก็เช่นกันนะครับ ในที่สุดสามก๊กตอนที่ ห้าสิบสอง ก็ได้ปิดฉากลงด้วยการเดินทางของเล่าปี่และจูหลง ที่กำลังมุ่งหน้าไปกังตัง พร้อมกับถุงปัญญาสามใบที่เป็นความหวังเดียวของพวกเขา โชคชะตาของเล่าปี่ และอนาคตของจกก๊กแขนแขวนอยู่บนเส้นด้าย พวกเขาจะรอดจากแผนวิวาห์ลวงของจิวยี่ได้หรือไม่ และถุงแต่ละใบของขงเบ้ง จะพลิกเกมได้อย่างไร ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ทั้งข้อคิดและแรงบันดาลใจไปปรับใช้กันนะครับ สามก๊กสอนเราเสมอว่า ปัญญาไม่ได้วัดกันแค่ตอนที่ประสบความสำเร็จ แต่วัดกันตอนที่ต้องตัดสินใจในภาวะวิกฤตที่สุดต่างหาก ขอบคุณสำหรับการติดตาม ลุงตุ้ยช่อง PRATYA SHORTCUT และขอขอบคุณเรื่องราวอันทรงคุณค่าจากวรรณคดีสามก๊กครับ สำหรับท่านใดที่ฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง สนใจเปิดร้านแฟรนไชส์รับส่งพัสดุ PayPoint หรือสั่งซื้อกล่องไปรษณีย์ราคาโรงงาน สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง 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 สอง แปด แปด หรือแอดไลน์ แอท โอ สอง สอง นะครับ ครูโอยินดีให้คำปรึกษาครับ